โยมคิดดูความคิดที่เราคิดเนี่ยมันไม่เคยมีฉันผิดเนี่ยว่าฉันผิดยังมีแต่เองก็ผิดเองก็ผิด เองผิดตลอดเลย ข้าเนี่ยถูกนะ เนี่ย มันก็แปลกเนาะ
แต่เขาคิดว่าเมื่อไหร่ไอ้คนที่กระทำมันจะได้รับกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะคิดอยู่ตลอดเวลา
พระเจ้าตรัสอยู่ว่าถ้าเราคิดว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเชื่ออย่างนี้จริงๆนะพยาบาทจะละไป แต่เพราะเขายังเชื่อไม่จริง ถ้าเขาเชื่อจริงว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเอาก็กรรมมันก็จัดการมันเองนะคุณจะไปยุ่งอะไรกับมันนะ ใช่ไหม มันก็ไม่ต้องกังวลใช่ไหม เดี๋ยวเขาก็ได้รับกรรมของเขาเอง ซึ่งเราจะไปจัดสรรให้กรรมนั้นมันเร็วขึ้นมันช้าลงมันก็ไม่ได้ เพราะเราไม่ได้มีอำนาจเหนือกรรม กรรมคืออะไรเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เจตนาแต่ละคนที่กำลังคิดนึกเนี่ยโยมไปดึงความคิดว่าออกมาได้ไหมปุ๊บมีอำนาจเหนือไหมไม่ได้ไม่มี ใช่ไหม นั้น กรรมใครของใครของมันนะของสัตว์ผู้มีวิชา นะ ที่ยังหลงว่ามีตัวมีตนอยู่อย่างนี้นะ
ถ้าเราไปแก้แค้นเท่ากับเราไปทำกรรม เป็นกรรมของเราอีกด้วย
สร้างกรรมเพิ่มไง นะที่พระเจ้าตรัสในภิกขุกรุงโกสัมพี ผู้ใดยังเครียดแค้นว่าผู้นั้นได้ด่าเราได้ทำร้ายเราได้ขโมยของลักทรัพย์ของเรา เวรผู้นั้นเนี่ยย่อมระงับลงไปไม่ได้ นะ มันก็จะผูกเวรกันไปเรื่อยๆ พระเทวทัตจองเวรกับผู้เจ้า จองก็จองไปสิผู้เจ้าไม่จองด้วย ผู้เจ้าก็หมดแต่เทวทัตยังมีเห็นไหม เนี่ย แล้วมันอยู่ที่ใครจองเวรใครอ่ะ ใช่ไหมใครวางใครผูกใครตัด นะ คนตัดก็รอดไปนิพพาน คนผูกเวรก็เกิดต่อไปสิ อยากเกิดก็เกิดต่อไปสิ จะไปว่าอะไรอ่ะใช่ไหมอยากทุกข์ก็เกิดต่อ ใช่ไหม นะคนต้องเห็นประโยชน์ของการหลุดพ้น ประโยชน์ของการพ้นจากความแก่เจ็บตายเห็นโทษของการที่เราต้องมาเกิดแก่เจ็บตายต้องมามีปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้ เกิดอีกก็มีอีก นี่เกิดเป็นมนุษย์ยังดีนะ มนุษย์กับมนุษย์ไม่ค่อยรู้ความคิดกันนะ โยมเกิดเป็นเทวดายิ่งหนักใช่ไหม ท้าวสักกะคิดแป๊บเดียวเวปจิตติจ่อมาเลย รู้อีกกำลังคิดอะไร โยมคิดว่าเป็นเทวดาจะสบายจะหนีไปไหนอ่ะคิดอะไรมันก็รู้หมดอ่ะ นะ ไม่ต้องหนีเลยเทวดาก็ทุกข์เหมือนกันนะเนี่ยนะ ไม่ง่ายหรอกอยู่ภพไหนก็ไม่ง่าย นะพระเจ้าบอกมีทุกข์ทั้งนั้นน่ะภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือจึงน่ารังเกียจเหมือนมูดคูดไง นะมูดคูดแม้นิดเดียวเปื้อนเราเช็ดไหมเช็ดล้างแล้วล้างอีกใช่ไหม นั่นน่ะภพเหมือนกันเนี่ย สิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้น แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ โยมคิดปรุงอะไรมานิดน่ารังเกียจที่สุดเลย ดังนั้นไม่ใช่ว่าปรุงไม่ดีน่ารังเกียจปรุงดีก็น่ารังเกียจอีกนะเพราะมันคือภพ นี่เข้าใจหลักการนะ เพราะภพมันคือทั้งกุศลอกุศลหมดเลยนะ เดี๋ยวบอกโอ้ยฉันไม่มีปรุงเลยอกุศลแต่ปรุงกุศลเพียบเลย นะ วันนั้นจะไปทำบุญที่นั่นที่นี่ เยอะแยะเลยนะสร้างประโยชน์ที่นั่นที่นี่สร้างภพทั้งนั้นนะ ก็ต้องวางอีก เพราะมันคือภวะตัณหา ความอยากในการสร้างภพภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิสังโยชน์อันเป็นไปเพื่อการได้ภพ เห็นนะ เนี่ยต้องเข้าใจภพอย่างละเอียด พอเข้าใจภพอย่างละเอียดเข้าใจชาติอย่างละเอียดนะ โยมจะไม่อยากคิดอะไรเลยคิดทำไม นะอยู่กับลมหายใจดีกว่า ใครคิดก็คิดไปใครอยากสร้างภพก็สร้างไป ใครอยากสร้างกรรมก็สร้างไปเดี๋ยวเขาก็ได้เอง ยมสะยังกลัวเลย นับภาษาอะไรใช่ไหม ไม่ใช่พวกเราจะกลัวอย่างเดียวนะยมสะอยู่ในนรกยังกลัวเลยใช่ไหม แล้วก็ปรารถนาว่าตายแล้วขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ ขอให้ได้เกิดทันพระผู้มีพระภาคเสด็จอุบัติขึ้นในโลกเห็นนะ ขอให้ได้เข้าไปนั่งใกล้พระผู้มีพระภาค นะ ขอให้พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมแก่เรา และขอให้เราเนี่ยรู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว นะ ยมสะคิดอย่างนี้ ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยรู้ความคิดของยมสะ ก็เลยมาบอกให้ภิกขุทั้งหลายฟังนี่ยมสะนี่นั่งอยู่ในนรกเนี่ยคิดอย่างนี้ เห็นนะ ดังนั้นไม่ใช่ว่า เราอยากจะหลีกนรกอย่างเดียวนะยมสะก็ยังอยากหลีกนะ เนี่ย ดังนั้นถึงบอกว่าอริยบุคคลเนี่ยจำเป็น เร่งด่วนเลยล่ะ เพราะไม่รู้ว่าความตายจะมีแก่เราไหมแม้วันพรุ่งนี้ ใช่ไหม